สวัสดีตอนสายๆ เช้าวันที่หนึ่งเมษา มื้อนี้เขาเอิ้นอิหยังนะ เป็นวัน วันหยังเกาะ วันโกหกโลก <laughs> แม่นบ่ วันโกหกโลก ที่แบบถ้าไผตื่นขึ้นมาของเช้าวันที่หนึ่งเมษา แล้วเว้าหรือว่าโกหกเรื่องที่มันบ่เป็นจริงอะ แล้วเฮ็ดให้อีกคนหนึ่งหรือเฮ็ดให้อีกกลุ่มหนึ่งที่ให้เขาเชื่ออิหยังจั่งซี้ เขาบอกว่าจะมีโชค มีลาภ มี <laughs> มีลาภ มีก้อย <laughs> ความเชื่อเนาะ ความเชื่อ วันโกหกโลกเนาะ วันที่หนึ่งเมษา มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ <laughs> เหมือนเดิมเช่นเคย <laughs> มาเบิ่งสภาพ มาดูสภาพ อ่า น้ำแข็งเริ่มละลาย <laughs> หิมะเริ่มละลายแล้วก็น่าจะบ่รู้จะตกอีกบ่ แต่ว่ามื้อนี้ที่แน่ๆก็คือฝนตก <laughs> ตกแน่นอน วันหยุดยาวเนาะ วันหยุดยาวของฝรั่งหลายๆ บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่า หลายๆผู้หลายๆคนก็เป็นวันทำงานปกติ แต่ก็ได้หลายแรง เพราะว่ามื้อนี้ตามปฏิทินก็จะเป็นสีแดง สีแดงก็คือ อ่า วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะได้หลายแรงแน่ อีหยังซี้นะ สภาพอากาศก็จะประมาณนี้ ความหนาวยังเหมือนเดิมเช่นเคย ก็จะมีเปลี่ยนแปลงแน่ก็คือนี่แหละ มองไกลๆก็จะเห็นตัวอะไรแวบๆอยู่ หมาจิ้งจอก เขาก็ออกหากินตามปกติเขาละสภาพอากาศ วันแรกของเดือนเมษา ฝนตก ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเริ่มต้นไปด้วยดีนะ ถ้าหิมะบ่ตกมาอีกเนาะ ก็คือทุกอย่างก็จะเริ่มกลายสภาพเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแบบเป็นทางการก็คือ อ่า ถ้าหิมะละลายหมดไวก็ดอกไม้ต้นไม้ก็จะเริ่มผลิไวแบบรวดเร็วทันใจประมาณนี้ เพราะว่าน้ำแข็งหรือว่าหิมะก็เริ่มจะละลายแล้ว เริ่มจะละลายลงมาจากไหลมา ก็คิดว่าไหล ไหลนิ่งอยู่นะ ยังบ่แบบ แบบจั่งใดล่ะ ต้องให้หิมะหยุดแบบนิ่งๆเลยอะ คือแบบหิมะละลายหมดเลยอะ น้ำแถวนี้ก็จะเต็ม <laughs> บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยน้ำล้วนๆเลย ทุกปีเนาะ ทุกปีก็จะประมาณนั้น อันนี้คือสภาพอากาศ ของเช้า บ่แม่นเช้าดอก ใกล้สิเที่ยงแล้ว <laughs> แต่ว่าตื่นตอนนี้ก็เลยว่าเช้า <laughs> ตื่นตอนไหนก็เช้าตอนนั้นแหละแม่นบ่ <laughs> เอาสภาพภูมิอากาศเนาะสภาพอากาศมาให้เบิ่งอ่าที่มันเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเมืองหนาวก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเริ่ม น่าจะน่าจะน่าจะว่าได้ไปไปได้ดีนะไปได้ดีนะคือมันเริ่มแบบดีดีขึ้นน่ะคือมีถ้ามีฝนตกแล้วก็มีมีมีเอ่อมีแดดออกมาหน่อยหนึ่งนี่คือแบบทุกอย่างจะไปแบบรวดเร็วมากเลยอะแล้วต้นไม้ดอกไม้ก็จะเริ่มผลิใบผลิดอกออกมาแบบทันใจ <laughs> อ่ามีรถไฟผ่านเป็นรถไฟขนขนไม้เนาะขนไม้ก็คือไม้ไม้สน เป็นสินค้าส่งออกเป็นสินค้าระดับประเทศอันดับหนึ่งก็ว่าได้ก็คืออ่าไม้รถขนสินค้าพวกเนี้ยจะแล่นผ่านเส้นนี้แบบเกือบเว้าได้เลยว่าเกือบประมาณบางเทื่อน่ะสิบห้านาทีผ่านสามสิบนาทีผ่านก็ว่าได้ เป็นรถไฟขบวนขนของพวกสินค้าหรือว่าพวกโกดังหรือว่าพวกคอนเทนเนอร์อิหยังซี้จะผ่านเส้นนี้ มาอัปเดตค่ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งมาให้ชม ฝากความเย็นๆหนาวๆหอบไปพู้นล่ะฝั่งทางบ้านเราพู้นล่ะ <laughs> ฝั่งเมืองร้อนเนาะเป็นอิหยังที่น่าอัศจรรย์ใจอีหลีโลกใบเดียวกันแต่ว่าแบบฟ้ากับดินเลยก็ว่าได้หม้องร้อนก็ร้อนร้อนตับแตกหม้องหนาวก็หนาวจนแบบแข็งไปหมดทุกหย่อมหญ้า <laughs> อ่าสภาพอากาศของเช้าวันที่หนึ่งเมษาก็จะประมาณนี้